สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ Bentuyz นะครับวันนี้พี่ Bentuyz จะไปตามล่าหาหมัดเทพทั้งสามหมัดกันนะครับแต่ถ้าถามว่าทำไมวันนี้พี่ Bentuyz แต่งตัวแปลกๆนะครับเพราะว่าผมได้ไปซื้อชุดใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเบื่อแล้วไอ้ไอ้ล้นๆใส่หัวดาบโง่ๆนี่เราเป็นสาย dark เลยก็นะครับที่ตอนเนี้ยที่พี่เบนต้องไปหาหมัดใหม่เพราะว่าหมัดนี้เขาบอกว่ามันเป็นหมัดเดิมเริ่มต้นแล้วมันก่ำมากเราก็เลยต้องไปหาใหม่ที่มันตึงๆกว่านี้ไปกันดีกว่าครับเราไปหาหมัดกันดีกว่าแล้วนะครับในที่สุดเราก็กลับมาอยู่ในโลกแรกกันแล้วนะครับผมอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ ไปเอาเรือครับเรือแรงๆสักลำหนึ่งแบบตึงๆเลยไปครับกดเพื่อพูดคุยแล้วก็นี่ครับบังคับเรือขาประจำของเราไปครับขึ้นเรือ ไปครับท่าแรกที่เราจะไปซื้อกันนะครับก็คือท่า Dark Step นะครับคือท่าเตะไฟนะครับเตะไฟหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ เห็นเหมือนไอคอนมันจะเป็นรูปขาแล้วก็มีไฟพุ่งๆหน่อยไปครับแล้วแล้วนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับเกาะแรกก็คือ Pirate Village นะครับก็คือ หมู่บ้านโจรสลัดนะครับผมเอามาก็เจอคนอืม กระโดดไปกระโดดมาอืม อืมเฮ้ยมันผลเดียวกันหมดเลยปะเนี่ยแก๊งเนี้ย ขอดื้อสักหน่อยแล้วกันนี่แน่อุ้ย โจมตีได้แต่ฆ่าเขาตายไปแล้วหนีดีกว่าเราไม่ได้ตั้งใจอุ้ยมันเกิดไปแล้ว ไม่ <laughs> ได้ตั้งใจขอโทษ แต่แค่เจตนานิดหน่อยเอง ไปครับที่แรกนะครับที่เราจะต้องไปซื้อจะอยู่ตรงนี้เลยครับข้างบ้านหลังคาเขียวเข้าประตูไปเลยนี่จะมีประตู อยู่อันหนึ่งนี่เนียนๆไปครับกดเพื่อพูดคุย ไป โย่อ่ะโย่อะไรวะ ไปพูดคุยเลย คุณต้องการจะเรียน Dark Step Fighting Style สำหรับ แสนห้าไหมโอเคเรียนครับนี่ได้มาแล้ว แค่นี้เองก็เหมือนแค่มาซื้อแต่แค่มันยืนแอบอยู่ในแมปต่างๆอะไรเงี้ย ไหนก็ได้มาแล้วเราขอไปลองห้าวหน่อยกันนี่แน่โอ๊ย ทำไมกูกระเด็นวะไอ้ปีกนกมึงห้าวเหรอ เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกู ไปครับเราไม่สนใจเราไม่รังแกคนอื่นดีกว่าอืม ถ้าอะไรกระโดดเหรอกระโดด จำพื้นเหรอ <laughs> โคตรมั่วเลย ไปหามอน อืม อืมเฮ้ยแต่ก็ก็แรงนะเนี่ย หรือว่าเราเป็นเพราะเราอยู่ที่ต่างเลเวลมากเกินไปด้วยแต่ท่าเท่นะทำเป็นเล่นไป อืมไปโจะไปจากที่ลองตีเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าเออก็ก็สนุกดีนะครับเนี่ยท่านี้เตะแบบนัวๆมันๆนี่เราก็เตะไปเรื่อยๆครับลองเก็บเวลสักนิดนึงเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นคนวิ่งแวบๆไป ขอลองเกียนหน่อยละกันนี่แน่ โดนนี่ไงเจอแล้วอยู่นี่ นี่แน่นี่แน่ลาดเลยลาดอืม เชี่ยนั่นบอกกูฟาร์มเวลอยู่ไอเวนเออขอโทษได้ปะล่ะ อืม มาเด อยากโดนวะมาเด้มาเด้มาเด้โอ้โหเขาไม่ได้เปิด พี วี พี แล้วเนี่ย อ๋อเราโดนปิด cooldown ไปนี่หว่าอุ้ย เฮ้ยเชี่ย หายไปเลยสู่ขิต <laughs> ตายห่าในทีเดียวสภาพ ไป เราก็ไปนั่งตีเวลกันต่อดีกว่า อืม แก๊งวัย อุ้ย วัยรุ่น วัยรุ่นแบบหัวเบคอน ที่กำลังลากมอนตึงๆ นี่เขาลากว่ะ อืม เราก็ยืนดูความวุ่นวาย อืม อืม หัวเบคอนจะตายแล้ว หัวเบคอนจะตายแล้ว อืม หัวเบคอน โอ้ วาร์ปด้วย อืม เน็ตกูหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเน็ตมันวะ น่าจะเน็ตกูแหละ อืม กระโดดเล่นดูดิ อ่ะ เออ กระโดดด้วย เออ ดีเจริญ ไปดีกว่า มีแต่คนสติไม่ดี ไปครับ เราไปหาหมัดต่อไปกันดีกว่า ไปเพื่อนขึ้นเรือมา อืม เพื่อนไม่ไปด้วย อ่ะ ขับถอยหลังเลยแล้วกัน ไปจ้า ไปครับ ในเกาะต่อไปนะครับ ที่เราจะไปก็คือเกาะท้องฟ้านะครับผม เราจะไปซื้อหมัดสายฟ้ากันนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ยืนซ่อนอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง ไป อืม นั่นก็ผลโมจิ นี่ก็ขับถอยหลัง สภาพเหมือนกูเป็นคนปัญญาอ่อน แต่เหมือนมันจะนาน มันก็ไม่ได้เร็วนะ ถอยหลังอะ ใช่ปะ หรือเปล่า ไม่รู้ ไป กลับเรือดีกว่า เราขับแบบปกติกันดีกว่าครับ เสียเวลา ไป โก้ อืม เร็วขึ้นจริง <laughs> แล้วกูขับถอยหลังทำไมก่อน ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับผม เอ็น พี ซี ขายจะซ่อนอยู่หลังหินก้อนนี้นะครับ นี่เลย ไป ดิฟจอด อืม จอดดีๆ อืม เลี้ยวก็ยาก ไปครับ ลงไป คนขายคนนี้นะครับ จะเป็นวัยรุ่นหน้ากากเสือนะครับ กูก็ไม่รู้ชื่อหรอก อืม ไม่คุยมาก ซื้ออย่างเดียวจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ได้หมัดสายฟ้าไปแล้วครับ อย่างเท่ เอาว่ะ โคตรเท่อะครับ นอนๆ ไป เราไปลอง test damage กันดีกว่า ว่ามันจะตึงแค่ไหน แต่อย่างแรกก็คือ กูต้องขึ้นไปบนนั้นก่อน บินเลย ไปจ้า ขึ้นมาแล้ว อืม เจอคนหนึ่งกำลังยิงมอนอยู่ อืม ขอละกันเพื่อนตัวเนี้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห เฮียเวลขึ้นอย่างไว <laughs> โห เวลขึ้นไวจัด มา ขอรัดหน่อยละกันเพื่อน อืม อืม เวลขึ้นอย่างไวอะครับ โคตรสุด แต่เราไปรัดเขาหรือเปล่า ใช่แหละ นี่แน่ <laughs> เฮียเอ้ย กูจะมันเฮียจริงๆ ไปครับ เราไปรังแกเขา เราไปลากมอนคืนเขาดีกว่า เขาออกจะน่าสงสาร เห็นภาพตัวเองตอนเวลแล้วก็โดนคนอื่นรัดเหมือนกันนะ อนาถเหลือเกิน อ่ะ ช่วยเขาตีหน่อย นี่เขาจะได้ตีเร็วขึ้นมา ช่วยเพื่อนเราช่วย อืม เอาเลยเพื่อน ฆ่ามัน เดี๋ยวเราไปตีตัวอื่นต่อ ก็มาดิครับ มาดิ เออ ตายไป ไหนขอลองท่าหน่อยดิ ไหนๆเวลก็ถึงแล้ว เล็งปะ อืม อ้าว กูมั่วนี่หว่า <laughs> มันต้องแบบอยู่ใกล้ๆเหรอ หรืออะไรอ่ะ ไหน ขอลองอีกที อืม อืม เป็นแบบ อ้าว ไม่ตายด้วย เป็นแบบพุ่งลงพื้นมานะครับ จังหวะนี้ อืม เพื่อนพิมพ์อะไรอ่ะ พี่ครับ อืม ตอบแป๊บ ว่าไงครับ อ่า ว่าไงครับด้วย ครับบอใบไม้ด้วย ว่าไงครับ อืม กูมองไม่เห็นตัวเองแล้วล่าสุด ผีหลอก กลืนกินไปกับแมป อืม เพื่อนหลับหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนพิมพ์มาพี่ครับ แล้วก็หลับไปแล้ว ล่าสุด สภาพ เพื่อน เพื่อนตื่นมาตอบก่อนเพื่อน พี่มีผลปีศาจ ฮะ พี่มีผมผลปีศาจไหมครับ อะไรวะน่ะ สภาพ อืม ผลอะไรนะ ขออีกทีหนึ่งเพื่อน ผมไม่มีคนรับ อืม ผมไม่มีคนรับ คืออะไรอะเพื่อน ผมไม่มีคนรับ เราดูแล้วน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องกันแล้วแหละ ผลนก อืม ผลนกแทนละกัน อ่ะ เพื่อนเอาผลนกไหม อ้าว ดอกไม่ได้ วาง อ้าว cannot dot poop อ้าว วางไม่ได้ อดเลย อดให้เพื่อนเลย จบกัน ว่าจะให้เพื่อนสักหน่อย ชีวิตช่างน่าสงสาร อืม ขอลอง skill สักทีแล้วกัน ตึ้ม อืม เลือดแทบไม่ลด สภาพ แต่หลังจากนั้นนะครับ ผมให้เพื่อนที่มีฮาคิสังเกตนะครับ กดดู ก็คือเขามีผลอยู่แล้วนะครับ แต่เขามาหลอกเรา สภาพ อืม แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนผมโดนเทพเจ้าเล่น โอ้โน เฮ้ย เพื่อนผมโดนเทพเจ้า อ้าว เพื่อนผมแตกครับ โอ้โห เทพเจ้าเอาเรื่องจัด ไอ้เชี่ย เอาแล้วเพื่อนผมโดนเทพเจ้าเล่นครับ เทพเจ้าประจำแมป อืม สภาพ มา ขอเปิดหน่อยละกัน อืม อืม บินหายไปเลย อืม ไอ้เหี้ย ตายซะ ตายซะ อย่าห้าว อย่าห้าว ไปลงไปรับเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนเราพูดสู่ขิตไปแล้ว น่าเลยเพื่อน เราไปเกาะต่อไปกันดีกว่าครับ เราไปหาสไตล์การโจมตีกันดีกว่า กับอันสุดท้าย อ่า มาเร็ว ขึ้นมาเร็วเพื่อน อ้าว เพื่อนบอกไม่ไปด้วยหรอก เรือกาก อ้าว โอเคเลยเพื่อน เดี๋ยวนายเจอเรือสุดซิ่ง ไปครับ เราต้องรีบไป ซึ่งเกาะต่อไปนะครับ เราต้องไปในเมืองใต้บาดาลนะครับ ซึ่งจะเป็นแมปที่อยู่ใต้ทะเลนะ อย่างแรกเราต้องหาทางลงก่อน เดี๋ยวเราตัดไปใกล้ๆทางลงกันดีกว่าครับ ไป และแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับ ที่เราเดินทางกันมาใช้เวลามากกว่า สิบ ปีนะครับ เวอร์มาก สิบ ปีบ้าอะไรแม่ง สิบ นาที เราก็มาถึงนะครับ ทางลงสู่เมืองใต้บาดาลนะครับผมนี่เลย นี่เราก็ขับเข้าไปเลยได้ปะอ้าวเฮียเข้าอ่าอ้าวเออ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 อ้าวได้เฉยเฮียละบักด้วยล่าสุดเอองงผีหลอก หาทำเนาะอะไรแปลกๆเนี่ยเฮียแล้วเรือบักแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทพเจ้ามา เฮียเทพเจ้ากลับมาอีกครั้งอ้าว แต่เขาไปไหนอะเขาไปฟาร์มเหรอ เทพเจ้าหนีไปฟาร์มว่ะทุกคน ไหนวะนี่ไงนี่เทพเจ้าฟาร์มอยู่ โดนโดนโดนสวบแล้วเทพเจ้ากูไม่น่าเลย ไป อย่างแรกเราก็ต้องกลับไปดูเรือก่อนนะครับว่าเรือเราจะสามารถกลับไปสู่โลกของเราได้อีกไหมอืมเทพเจ้าลอยผ่านไป เรือลูกเจ้าจะพาข้ากลับไปได้อยู่ไหมอืม สภาพชีวิต อืม อืมเรือ โดนเรือดีด สภาพปัญญาอ่อนไปกันต่อดีกว่านี่นะครับ ในศิลปะการต่อสู้อันสุดท้ายนะครับผมเราต้องไปที่ ข้างกระท่อมปลายนาอันใหญ่นี้นะครับไปทางขวานะ นี่เลย จะเป็นทางลึกๆเข้าไปหน่อยนี่ ไป นี่เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับเป็นประตู สีม่วงๆใหญ่ๆนี่ครับในส่วนของวิธีการเข้านะครับเราต้องใช้ skill ทั้งหมดที่เรามีนะครับเพื่อเปิดประตูเข้าไปครับไปครับใส่ให้หมดนี่เอาไปก่อนเลยครับ skill แรกเอาไปให้หมดนี่ ใส่ยับใส่ยับ ใส่ยับครับ จังหวะนี้ไปครับเดินเข้าไป นี่ครับจริงๆแล้วมันมีประตูข้างหลังเนาะไม่ต้องใช้ skill เฮีย <laughs> พูดทำไปดับเพื่ออะไรไปครับพูดคุย อืมอ่านไม่ออกเรียนรู้อย่างเดียวครับมา อะไรอ่ะมันคือท่าอะไรอ่ะ Water กังฟูไหน ขอไปลอง test หน่อยซิ Water กังฟู ว่าจะตึงแค่ไหนอืม แล้วทางออกอยู่ไหนนี่ลองงัดกับไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อืมโจ๊ะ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  เอ้ยแต่ก็แรงนะ อืมเวลขึ้นแบบรวดเร็วทันใจ แบบดุดันไม่เกรงใจใคร กังฟู water เออเริ่มเลยอุ๊ย เข้ามาเจอ เจ้าของบ้านยืนอยู่นะครับเจ้าของกระท่อมอืมแล้วก็เปิดหมัดเปิดมันก่อนเลยจังหวะนี้ไหนๆก็ได้ของใหม่มาแล้วเปิดฮาคิแป๊บ มาดิครับมาดิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่มันตีแรงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตีแรงนะ มาดิ ก็มาดิครับ ขนาดเวลเวลหมัดยังไม่ถึงเท่าไหร่ก็ห้าวได้บอกเลย เวลหมัดเออเอออ้าวไอ้เชี่ยแล้วไม่มันเลือดเต็มอ่ะ อาสาดโกงกูโอ้โห ลงไปแป๊บ จะเจอกันไอ้นี่มันห้าวได้เลยได้เลย ไปไปครับไปด่วนอืมเวอร์ชันขี้เกียจหันหน้าจอแล้วล่าสุด มาไอสัตว์มึงเจอ Water กังฟูกูอีกครั้งนี่นี่ตัวตึงกูตัวตึง นี่นี่นี่อืม เชี่ยแต่มันตีแรงเกิน ขอ skill หน่อยละกัน skill ก็ skill โดนอืมกูตายอีก อืม จะอีกกี่รอบ เสียค่าหัวด้วยนะสภาพและค่าหัวก็มีอยู่กระจึงหนึ่ง อีกครั้ง กลับมาอีกครั้ง เราไม่ยอมหรอก พวกกำกำไกลๆอ่ะเออ ต้องเจอหมัดมือใหม่จัดการจริง นะฮะเลือดครึ่งหลอดนะ ไม่ครึ่งแล้วก้นหลอดแล้ว ทีเดียวลาก่อนเลย บอกแล้วอย่าห้าวกับพี่ไอ้น้องพี่มันตึงเกิน พอเราตีเจ้าของบ้านเสร็จนะครับเราก็จะสามารถนั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้นะครับแต่เป้าหมายการนั่งนั้นก็ไม่มีอะไรครับ อืม ทำไปเพื่ออะไร ก็นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการที่เรามานั่งหาหมัด ทั้งสามหมัดในโลกแรกนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อ อย่าลืมกดซับกดไลค์ไปด้วยนะครับอืมถอดผ้าคลุมก่อนเกินเกิน ถอดไปก็มืดเหมือนเดิมสภาพ ก็นั่นแหละครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดซับกดไลค์กดซับกดไลค์กดซับกดไลค์เออให้กดอยู่สองอย่างโอ้ยโอ้ยแสบตาโอ้ย นั่นแหละครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ